นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
สาธุสาธุเออ
คำว่าเยี่ยมไม่ยามพระอาจารย์ย่ำแรงๆครับผม
เนี่ย
มาขอน้อยน้ำดีครับมือนี้ไม่มีเหล้าพร้อมครับมือนี้ครับ
โอ้ โอ้เล่าพร้อมเฮ้ย
มือว่านเบงไหนครับ
ว่าน่ะเขาสอง
ว่านกับเขาสองน้อย
เขาสองสิบสองกับ สี่สอง มื้อนี้เขาสองเลยไหม
เอามือนี้กับเขาแล้ว
ได้แล้วถือแล้ว
สองน้อยแล้วบอกครับมือนี้ก็ได้
ถือแล้วสองน้อยแล้ว
เขาน้อยยังไงครับมือนี้
เก้าหกกับกับเก้าสาม
น้อยกากาซาดบอกครับที่ออกไปแล้ว
กาศาสตร์กับพี่กาอาศาสตร์กับเฉพาะกิจ
เขาทั้งสองน้อยเลย
เขาได้สองน้อยเลยไหม มือนี่
โอ้ระวังเด้อเลขชุด เลขสามตัวเราก็ตัดเป็นหกหางไปครับพร้อม
แม่น
มาได้คือได้ทุกหน่อย
ในทุกน้อยว่าผมว่าทั่วไป
ขับน้อยทั่วไปเลยทุกน้อยเลยแล้วก็
แม่น
ถ้าเป็นวันจันทร์พุธศุกร์นี่
เออ
เล่าได้พร้อม
เล่าได้พร้อม
เลขชุดเดียวกันนี่แหละ
มือนี่เลยมือนี่เลขผ้าไปเน้นๆเลยสามหกกับสามหาเล่า
อืม
เพราะว่าเกตสามห้าเลขมือผ้าไป
ครับ
ว่าที่เขียนเกตสามหกพาดเกตสามห้า
สามตัวนี้คือเจ็ดสามหกมันบ่ครับ
แม่น เลขมือผ้าไปเกตสามห้า
นอยลาววันนี้เจ็ดสามหก
เกตสามห้า
ฮะเจ็ดสามห้าคือเจ็ดสามหกแท้ครับ
เกตสามหกตัวแท้มัน
อ๋อตัวแท้คือเจ็ดสามหกถ้าสมมุติว่าตัดสองตัวก็จะเป็นเจ็ดสามเจ็ดหก
แมน แมน
แล้วก็ สามหก
แมน
แล้วก็
ขันมักปีนกับสามเก้าคือผมถือแล้วนะ
อ๋อถ้ามักปิ้งกับสามเก้าพร้อมอย่าลืมหกกับเก้าตัวเดียวกัน
เออแต่ว่ามัน หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ไปได้ทั้งน้อยทั้งลาววันนี้
แมนแล้วก็มาเอา
อ๋อ
เก้าหกอีก
ครับ
เก้าหกผมว่ากลับดิยังถืออยู่บ่กลับ
<laughs>
เก้าหกคือเก้า
เลขมือผ้าไปคือสามหา
สามหา
ครับเลขมือไปคือสามหาเนาะ
นี่ล่ะเล่ามันสิมาแบบแบบนี้ล่ะผมว่า
ครับ โอ้โอ้ยคือ
เด็กเพื่อนบ้านเฮา
เข้าสู้มือ
เขาซุมือแม่นมือว่าเขากันเลี้ยอกเลี้ยใจหรือตนมูเพิ่นเบิ่งทางซ่อง
ครับ
ไปได้น้ำสางสองมือเลขผมว่าเขาสองมือแต่ไปได้น้ำสางสองมือคือเขา
อืม
ว่าข่อยที่ตนมันผู้เพิ่นซื้อน้ำข่อยโอ้ยมึงอีเขาตัวกูเฮ็ดรถจักตัวนึงก็บ่เขา
ครับ
เออก็ได้สูสีหะเฮิ่มขึ้นมาล่ะ
ครับ
เออก็บ่ได้หลายกับมันเขาน้ำเพิ่นเนาะ
ครับ
เออโอ้ยผมว่าจิ๋มสิมาเข้าตัว
<laughs>
อีให้ผู้มันซื้อได้น้ำเพิ่นดีใจแน่ก็บ่ผมว่าหั่นนะ
ครับ โอ้ยแต่ว่าก็ดีใจอยู่ดอกครับผมอาจารย์เพราะได้ค่าค่าอาหารแมวอาหารหมาเนาะ
โอ้ยการนี่ล่ะแนวกินใส่เพี้ยนตลอด
เอ้า
เออ
ฮะ
น่ากินใส่เพี้ยนได้ยังก็ตลอดด้วยกันนั่นล่ะ
อ๋อแนวกินใส่เพศน้ำ
ร่วมกันไปเรื่อยเพราะว่าวัดเฮามุ้ยไม่ออกมามันไกล
ครับ
บ่มีกินนิมนต์
เดี๋ยว เล่าเรื่องอัน อาหารแมวมี
เออ
เอฟ ซี เพิ่นฝากมา ซอยค่าอาหารแมวพระอาจารย์ห้าร้อยครับผม
โอ้สาธุสาธุ
คุณ คุณปิ่นปินัท เพิ่มผลว่านามสกุลเพิ่นคือเป็นผมจำถือว่าเอาจังไรถ้าพาผิดกับขอโทษขออภัยนะครับคุณปิ่นปินัทซื้อถือกี่ดอกครับ
เออครับ โอ้ครับ
นะครับเพิ่นว่าอ่า
อืม
ซอยค่าอาหารแมวอาจารย์ว่าสันโอ้ยคือเลี้ยงหลายคักแถแมวเลย
เขาเจ้าเอามาปล่อย
สาธุเด้อครับอนุโมทนาสาธุน้ำเพลินครับผมเอามอบให้อาจารย์ไว้
แคปแคป อันสาธุสาธุ
ครับ
อันนั้นมาเด้อแคปไล่มาเนี่ยอยู่ไทยเบิ่ง
<laughs> ทายทายแมวบ่
ไทยแมวเบิ่ง
คือ
ลายลิบ่มันเพิ่
คือแมวนี่บ่แม่นว่าพระอาจารย์หาแมวมาเลี้ยงนี่ครับคนเอามาปล่อยวัดเอาแมวมาปล่อยวัด
น คนออกมาปล่อยวาดคนออกมาปล่อย ก็ซื้อว่าอาหารที่กินซุมื้อ โซนพี่โซนพี่โซนหุ่นเนาะเป็นกลุ่มไหนกลุ่มมันที่ไปหากันบ่ได้กัดกันมันนึงมื้อ
ปะปะปะทู่มือเราจะเข่งเหรอครับ
ปลาทูนี่มื้อละสี่ร้อย
ครับเฉพาะค่าปลาทู่มือละสี่ร้อย
เป็นปุ่มเลยเห็นบาทมากขี่รถเขาไปซื้อเป็นปุ่มแต่ละมือ
<laughs>
กับบุญเป็นนางดอกเขาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเนาะเขาเฮ็ดบุญมันก็ได้บุญนั่นล่ะ
ครับผม
ให้มันกินมันก็นี่ตัวนี้มันกินมื้ออิ่มบ่เต็มมันก็บ่อยากนอนนี่
ครับ
อีคนคือคนเฮาอีหล่ะคันบ่อิ่มก็บ่อยากนอน
อืม ครับ
ตอนนี้ตัวมันต้องให้มันกินอิ่มกินเต็มทุกมื้อทุกมื้อ
ไม่ คือมาเฟียแถบบัดนี้
อืมหุ่นนางสาวไทยไปทุกคน
<laughs> เอาอันนั้นก็ในส่วนของเล่าวกับน้อยมือนี่ก็
อืม แม่น
ก็ได้ไปแล้วบ้านนี้อาจารย์
แม่น
มาเว้าในส่วน เลขรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งเมษายนล่องมึงดูครับ
โอ้
อันนี้ครั้งที่สองนี่นี่ที่ผมขอมา
บ่บ่ทันได้พ่อบ่ได้พ่อความฝันมันบ่
แม่นมือแรกมานั่น
ผมว่ามันเจ้าไปแล้วแม่
มือบ่ครับมือแรกมาได้เลขทูบ ขอขอขอเลขทูบปูฤาษีนี่ครับ
เอามันคือมาข้องเดียวกันจังซี่บัดนี้
เก้าศูนย์สี่นี่เด็เลขทูบ
กับความฝัน
ฮะ
มาข้องเดียวกันอยู่ดิ
มาคือมาคือมาข้องเดียวกันป่ะครับ
แม่นกับเลขทูปเอ้า แม่นเหรอวะ
เลเลขทูบที่ผมมามือแรก
แม่น
ขอปูฤาษีเพราะว่าอาจารย์ยังบ่ฝันก็เลยขอปูฤาษี
โอ้เอา เอา จังซี่สิบอกความฝันสู่ฟัง
ครับ
ฝันว่าอันนี้เขาบ่ได้เบียดเบียนบ่ได้เขาบ่ได้เว้าผู้ใดเลี้ยงต้นไม้เนาะ
ครับ
เลี้ยงปูเลี้ยงงาเลี้ยงผู้ใดมาเฮ็ดเอาเลขเอาเบอร์เขาบ่ได้เว้าอันนี้
ครับ
บ่เรื่องความฝันคนเฮามันสิฝันไปไสก็ได้
ครับ
แม่นบ่ล่ะฝันว่ามีผู้ชายหาคนขึ้นมาหา ผู้ชายหาคนไม่นะผู้ใหญ่เลยโอ้ยเลือดเต็มหัวเต็มหยังขึ้นมา ม้วนนะท่านท่านม้วนลงไปเครื่องกราบเครื่องอยากให้ลงกว่าอยากดึงแขนน้องแลนพุ่นน่ะ เอาพวกเจ้าเป็นนั้นคือเลือดเต็มหัวมันสั่นนั่น
เลือดเต็มหัวคือเลือดเต็มโตเลือดเต็มหัว
เลือดอาบเลย
เลือดอาบเลย
แม่น
ทั้งหาคนบ่ครับ
นั่งหาคน มานี่
ผู้ชาย ทั้งหมด
เขาเจ้าละว่าหญ้าเฮาเดือดร้อนปูเฮาเดือดร้อนเอ้า
เอา วางสั่นเนาะบาด
จังหวะ มันเดือดร้อนอีหยังโอ้ยท่านลงเบิ่งเอาลวดท่านลงเอาเบิ่งเอาลวดว่าท่าน
ครับ
บาดผู้ลงเลยสอบขึ้น เขาเจ้ามาปล่อยมนต์ดำใส่ปูกับหญ้าอยู่กินบ่ได้
อ
ให้แนวทางกับบ่ถือคู่มือนี่
ื ม ครับ
ว่าท่านเพิ่นว่า ฟ้าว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 ลิตนปูกับยาปูกับยาสิเบิ่นนี่จากเฮาแล้วเด้ฟ้าวเด้ออาจารย์นั่นเออเออเออผมไปเอาผ้าคลุมก่อนว่าผ้าสังฆาก่อนว่าซั่นดอก
ครับผม
ว่านี่คุ้มผ้าแล้วก็เขาเจ้าย่างลงไปแล้วเก็บหัวลูกหัวเลือดเต็มมือทั้งลูกมาเบิ่งห่วย
ครับ
ผีตีกันเป็นอยู่วะคือว่าอยู่
ครับ
มันเลยลงไปลงไปแล้วเห็นยานั่งโอ้นั่งกอซอแกเสียอยู่
ปู่กับย่า
มันเป็นขึ้นไว้บักข้าวแต่ว่ามีขามีมือมีตีนแล่นอ้อมต้นไม้อยู่
ไอ้ที่ว่ามามาเฮ็ดนั่นน่ะ
เออ นั่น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 พูดนึกว่าโตโตม้วนดำมันแล่นต่ำยาต่ำปูต่ำพวกผมมาท่าน
อืม
เป็นร้อยตัวอ้อมต้นไม้อยู่หัน
อ้อมต้นไม้ใหญ่ต้นนั่นน่ะ
แม่น
บุ๋ยผู้ใดมาเฮ็ดมนต์ดำเนาะบาดนี้
แต่ว่าอันอันนี้บ่ได้บ่ได้ว่าผู้ใดเด้อนี่ความฝัน
ครับ
บาดผมก็เลยไปปาทัวว่าซั่นดอกผมแม่นเลขผู้ใดมาเลขเอาเบอร์ก็บ่ถือไว้สะกดยาไว้ต้นนี้ผมว่า
ครับ
มันลอยออกผมไปกว่าเจ้าวี่ออกวี่ออกวี่ออกบ่สู่บ่ออกไป
อืม
บ่ออกว่านี่โดนจับวี่ออกวี่ออกมันโดน ผมก็เลยว่าห่วย เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี่ ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าโอ้มันมีเกาะมันมีเกาะหนึ่งมีเกาะละนี่ เกาะละนี่ สวดเมตตาผีว่าซั่นผมว่า
ครับ
ผมเลยลงนั่งลงโนบมือสวด
อื
กรณี
ม
กรณียมตากุ
ครับ
เทนายันตังสันตังนี่ละ
ครับ
มันละค่อยลุยลุยออกไงโอ้เขาว่า
อื ม
มันมันละอ่อนอ่อนอ่อนลงมันละพักกันนั่งนมือนี่ขึ้นหน่อยเผาเนี่ย
เป็นคือหน่วยบักพร้าวกลมๆแต่ว่ามีขามีมือ
มีหูมีตา
มีตาพร้อม
ปากก็มี
แล่นอ้อมเป็นร้อยแล่นอ้อมต้นไม้อยู่หั่นยุ่ยๆอยู่น่ะ
แม่นมัดยาไว้หัน
โอ้ย
เพราะว่า มีคนภาษา
ครับ
เขาได้ว่าเขาได้สวดเมตตาผีมันเลยคอยงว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 ยออก งวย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 ออกจากต้นไม้ไหลผุนแล่นลงมันพากันไหลลงถ้ำหมดเลย
แล่นลงทงไปพุ่นเลยบาดนี้หลังจากที่พระอาจารย์สวดแล้ว
เออฮ้อนว่า สู่อาจารย์เมื่อไรสู่อาจารย์เมื่อไรฮ้อนฮ้อนโอ้ยฮ้อนไหลใหม่ไหลไปอาบน้ำออก โอ้ยไปก็ลงให้หลวงหุ่นเราเว้ากันไป
อืม อืม
ลงให้หลวงไปน้ำล่ำน้ำเลย
ครับ
บ่ขึ้นมาว่ะญาดีใจ โอ้ยเขาเจ้าเลียดอยู่หัวกะแหงกะยุบลง
ให้ว่าผู้มาตามหาคนผู้ชายนี่ก็คือเลือดเต็มหัวมาเขาแล่นต่ำเอาต่อไป
แม่น อันนั้นบักพร้าวรุ่นน้ำมันดำแดนต่ำ
ม่อนเหนิมแล่นต่ำมาตามอาจารย์ไปซอยอยู่โดยด่วนเลย
แม่นอยู่ แม่นนั่นแม่นอยู่มัน
อื ม
ก็เลยไปอู้เหมือนแล้วมันอูดลูดอูดลูดน้ำกันลงหุ่นลงท่าม
ครับ
ลงให้หลวง มันยาก็เลยฝืนเลยซื่นมาดีใจร้ายว่า โอ้ยเย็นซุ่มเย็นซุ่มเย็นซุ่มเหมือนกันปูว่า
ครับ
ปาดหาคนครับหมูกับหมูใครเจ้ากันเลยนั่งลงกราบ เลียดที่มันตกอยู่พื้นมันก็ค่อยค่อยค่อยไปน้ำซุ่มนั่น
ครับ
มันก็คอยจากนู้นจากนู้นนั่งลงกราบบันเออขันอยู่ซุ่มกินเย็นละ อาตมาได้ขึ้นไปขุดเด้ออาตมามาปวดหน้าผายให้แล้วพระท่าน เขาเจ้าก็เลยกราบกราบเลยสิลุก เออเขาเลยว่านิมนต์เมืองกระดานคนเด้อพระท่าน
นิมนต์เบิ่งกระดานซะก่อน
เอออยู่กกไม่ไงเห็นไหม
อืม
นิมนต์เมืองกระดานคนเด้อท่านเอ้ยพระท่าน อันพระอาจารย์นิมนต์เมืองไว้คนลุก
<laughs>
นิมนต์เมืองกระดานคนเด้อพระท่าน มานี่ก็เล่น เลี้ยวไปเบิ่งโอ้ยสองแถวแดงจึงคืงดู
สองแถวเลย
สองแถวแปดเก้าสี่
แปดเก้า
สามเก้าสี่
แปดเก้าสี่สามเก้าสี่
แมนเนี่ยมันมาตัวเดียวนี่
สองแถวบ่ครับ
นี่มันเป็นสองแถว
อ๋อ
คนนิมนต์ในเบิ้งนะ
ครับ
เนี่ยมันมาแถวเดียวกันเห็นบ่เก้าสี่ที่กันเลยยังว่า
ครับ
จนไปเลื่อมมาดิเนี่ย <laughs> เลื่อมเลขรวมแล้วเรียบร้อย
เรียกลืมเรียกทูบแล้วมั้ครับ
นี่ล่ะมันอยู่ที่ล่ะว่ามันตอนมันอยู่อยู่
อยู่ทั้งเทิงกับทั้งใต้
ถึงเรื่องตั้งใจเออนี่ละ
ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเขียนต่อกัน
นี่นะพิจารณามึง
แต่ว่าที่อยู่กระดานนี่คือแปดเก้าสี่นี่อยู่บน
แม่น
แล้วก็สามเก้าสี่นี่สิอยู่บรรทัดล่าง
แม่นเออมันว่า
อืม เลขคือมาตัวเดียวกันคักแท้ครับ
จังหวะ เออ
แปดเก้าสี่
อืม
สามเก้าสี่
อืม วันนี้สิย่างขึ้นมาเบิ่งแล้วสิย่างขึ้นมาจำได้สิย่างขึ้นมา มีผู้หนึ่ง หัวสีขาวๆก็จะก้มลงกราบใส่ตีนอย่าล่องไว้นี่ล่องไว้นี่เด้อท่านล่องไว้แน่ศูนย์เจ็ดกับห้าเจ็ดว่าท่านเนาะ
อ่ะ ล่องไว้แน่ศูนย์เจ็ดกับห้าเจ็ด
เท่านั้นล่ะ เออเท่านั้นล่ะ
เอา สองตัว
สองตัวเท่านี้ล่ะปล่อย ตลอดกาลเลยปล่อยมีเท่านี้ล่ะงวดนี้ผมปล่อยผู้ใดมาเอาก็สั่งได้เท่านี้ล่ะ
ให้ว่าฝันได้ซ้ำนี่ล่ะ
ข้างในซ้ำนี่บ่เกินบ่ละซ้ำนี่บ่ให้หลายเกินนี้
<laughs> แต่มัน
เออผู้ใดมักเออเรียกมันบ่หลายตัวมันสิมันสิเปลี่ยนตัวทั้งหน้าเท่านั้นมันบ่
ครับ ก็ฝันซ้ำนี่เนาะครับผมอาจารย์
เออ นี่นะ
เอาไหม
นี่นะ
เอาไหมครับผม
อืม
เอานี่ครับ เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
อืม
อ่า คือแปดเก้าสี่กับสามเก้าสี่นี่เอาเดี๋ยวเอาตั้งแต่เก้าศูนย์สี่เลยเก้าศูนย์สี่นี่ที่เป็นมือแรกที่เขามาตอนนั้นพระอาจารย์ยังบ่ฝัน
อืม เออนี่เลย
ผมอ่าก็เลย
หมอเนี่ยฝันจังเม็ด
ขอปูฤาษีขอปูฤาษีจุดธูปก็ได้เก้าศูนย์สี่
ฝันขึ้นวันศีลใหญ่เนี่ย
ครับพระอาจารย์ลืมไปแล้วตัวเลขตัวนี้
จนลืมแล้วผม
เก้าศูนย์สี่จนลืม <laughs> บัดนี้ในฝันนั่นที่ยาบอกว่านิมนต์เบิ่งกระดานก่อนเด้อ
เออลืมแล้วโอ้ อืม
แปดเก้าสี่ สามเก้าสี่แดงจึงครึ่งอยู่
แม่นแม่น
อืมแล้ววันนี้อย่าลืมศูนย์เจ็ดกับห้าเจ็ดว่าที่บอกครับ
ผู้ชายผู้หนึ่งคนกลุ่มลงกราบคนรูปคนรูปตีน
อ๋อ ครับ
คนรูปตีนมันเลยว่าอย่าลืมศูนย์เจ็ดกับหาเจ็ดเด้อขาหน่อยว่าซั่น
อย่าลืมศูนย์เจ็ดกับห้าเจ็ดเด้อติ
เออเป็นวางซั่น
ครับ
โอ้เน้นคักเรื่องวันนี้เน้นสองชุดนี่นะ
มาครับ
เออแม่นเพราะว่ามันเข้ากันกับเลขรูปเนาะ
<laughs> เป็นเป็น ครับ เข้ากันนี่ดีกับเลขทูปนะ
เข้าเข้ากันคักเข้ากันเนี่ย เออ
เอา เอาจังไรกะ
จนจำได้จนลูกขึ้นเขียนไว้ยังมันขึ้นนี่
<laughs>
วันจะคักว่าคัก
ซัดคักหลายนะติ
สัตว์คักไหลนะ
แดงครึ่งๆอยู่ติ
เออเพิ่นก็ว่านั่นล่ะก็จะบอกบุญญาโยมอยู่เนาะ
ครับผม
วันที่สามสิบ เมื่อฮอบาท
สามสิบมือห่อบาทเอาผู้ใดบวชครับ
เนี่ยล้างรถยนต์เนี่ย
โอ้
เออ
วันที่สามสิบมีงานบวชเป็นมือห่อบาทวันที่สามสิบ
มีงาน ครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดไปบวช
สามสิบเอ็ดไปบวช
มีสองหน้า
มีสองนาค
เออแต่ว่าญาติโยมเขาอยากเฮ็ดบุญน้ำเนาะอยาก
ครับ
เราเลี้ยงน้ำเลี้ยงในอยู่นั่นละ
ครับ
เออมีศรัทธาอยากถวายน้ำกัน ผู้ใดมาอยากมาว่าน้ำก็ได้น้ำกิน
อ๋อ อ๋อตอนนี้คือน้ำกินตอนนี้กำลังจะเหมือนอีกแล้ว
เอ
โอ้เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวครับเขาเดี๋ยวเขามารอบหน้าครับผม
อ เออกับของงานบวชงานอย่างเขานี่ละอืมบักเป็นผักเป็นมี
ครับ
เออก็ ไอ้ซ่าละกันเขาบ่เฮ็ดบุญก็ได้ไปเฮ็ดจังไดแม่นบ่ล่ะก็
ครับ
พระเขามาก็มีแต่ส่วนโยมเฮ็ดบุญนั่นเด้
ครับ
แต่คันโยมส่วนโยมเขาไปเฮ็ดแนวอื่นบางแนวบ่ถือควานรถเขาบ่โหรถ พระเขามาวัดก็มีโยมมาวัดก็มีพระเพิ่นก็มีแต่ส่วนเฮ็ดบุญเท่านั้น
<laughs> ครับ
เออใจอยากให้มาพอดีก็มาเบิ่งวัดว่าล่ามาพร้อมเนาะ
ครับ
เออ ผู้ใดอยากโทรมาก็โทรมาได้เบอร์โทรก็คือสิมีแหล้วเนาะ
ครับผม
เออก็เอาอาตมาก็มีตัวนี้ละ
ครับ เอาจะว่าแนวทางนี่จังไดก็เป็นความฝันเนาะเว้าสู่ฟังเนาะ
ความฝัน
ครับให้
บ่บ่ได้เบียดเบียนผู้ใด
ครับเห็นว่า
อืม
มักชอบก็จัดนะครับ
อืม
อาจารย์เป็นเพียงเพียงแค่ความฝันบ่ได้การันตีว่ามันจะออกตัวนี้จังไดก็เป็นแค่แนวทาง
เออเออ
นะครับ ให้ไป เลือกเบิ้งสลากไว้เพื่อละนิดละหน่อยก็พอได้รุ่นนะครับเนาะ
ครับครับครับ
เป็นลอตเตอรี่ไว้ห้อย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 เอาคือมีหมูหน่อยแบบนี้
โอ้ หมาเนี่ย
ฮะ
หมา
เอา
เอา
เอา เอาโอเคครับผมอาจารย์ครับก็สร้างกสิรบกวนอาจารย์ซัมนี่ครับขอบคุณหลายๆครับผมสา
เออ สาธุสาธุ
ธุ
มันเป็นหยัง